ตัวแทนของกลุ่ม NGO ไต้หวันตั้งแถวหน้ากระดานเปิดแถลงข่าวพร้อมเปล่งคำขวัญสนับสนุนฮ่องกง นานาชาติหนุนฮ่องกง ไต้หวันต้องร่วม กฎหมายความมั่นคงทำลายฮ่องกง ไต้หวันฮ่องกงสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เมื่อเช้าวานนี้องค์กร NGO ไต้หวันหลายแห่งร่วมกันเปิดแถลงข่าวอ่านแถลงการร่วมเรียกร้องให้ทางการจีนคอมมิวนิสต์ต้องปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมทั้งหมดและยุติการตามล่าทุกอย่างพร้อมเรียกร้องรัฐบาลไต้หวันนั้นจะต้องเร่งร่างหลักปฏิบัติมาตรา 18 กฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์ฮ่องกงมาเก๊ารวมทั้งทบทวนระเบียบเกี่ยวกับการลงทุนในไต้หวันของทุนฮ่องกงปฏิเสธการเดินทางเข้าไต้หวันของข้าราชการการเมืองและเจ้าหน้าที่ตำรวจฮ่องกงนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้รัฐบาลไต้หวันร่วมกับประชาคมโลกบอยคอตจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยครับนายซางผู่คอลัมนิสต์แอปเปิ้ลเดลี่ฮ่องกงย้ำว่าจะไม่ยอมย่อท้อโดยระบุว่าเช้าวันนี้นั้นมีชาวฮ่องกงจำนวนมากเข้าคิวเพื่อรอซื้อหนังสือพิมพ์แอปเปิ้ลเดลี่และโซเชียลมีเดียต่างระบุว่าถึงแม้แอปเปิ้ลเดลี่นั้นจะเป็นเพียงกระดาษเปล่าพวกเขาก็จะซื้อเพราะจิตใจของชาวฮ่องกงไม่มีวันตายผ่านการกดดันมานานปีเศษแรงกดดันนับวันยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นชาวฮ่องกงไม่มีวันย่อท้อ ส่วนทางด้านนายหงเซินหานนะครับสสของไต้หวันและก็รองประธานสหพันธ์มิตรฮ่องกงรัฐสภาไต้หวันก็ได้ระบุครับบอกว่า บางทีพวกเขานั้นอาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย จึงไม่อาจที่จะกระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนหรือเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือจากไต้หวันสิ่งที่ไต้หวันควรทำก็คือต้องเป็นฝ่ายยื่นมือไปให้ความช่วยเหลือ เราจะช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไรช่วยฮ่องกงสลัดพ้นจากการถูกจีนคอมมิวนิสต์บีบรัดไปมากกว่านี้หรือใช้ฮ่องกงเป็นที่ระบายของตน สุดท้ายนะครับตัวแทนองค์กร NGO ก็ร่วมกันชูกระดาษขาวเปล่งคำขวัญที่ชาวฮ่องกงไม่อาจที่จะเปล่งได้อีกต่อไปนั่นก็คือฟื้นฟูฮ่องกงยุคแห่งการปฏิวัติฟื้นฟูฮ่องกงยุคแห่งการปฏิวัติ นายเจียงหมิ่นเหยียนเลขาธิการแนวร่วมพลเมืองไต้หวันนะครับบอกว่าวันนี้นั้นพวกเราก็มาชูกระดาษเปล่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านับตั้งแต่ประกาศใช้กฎหมายว่าด้วยความมั่นคงฮ่องกงเป็นต้นมาชาวฮ่องกงถูกห้ามตะโกนคำขวัญเหล่านี้มิฉะนั้นแล้วเนี่ย จะถูกข้อหาปลุกระดมแล้วก็เป็นกบฏแม้ชาวฮ่องกงจะไม่สามารถเปล่งคำขวัญเหล่านี้อย่างเปิดเผยได้แต่จิตใจของพวกเขาก็ยังคงอยู่กฤษณัย สารพาสรายงาน